ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ 2566 ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผู้เข้ารับการประเมิน นางบุญญรัตน์ พงษ์สมชาติ ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองสองห้อง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำ 1.1 การวางแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน สถานศึกษามีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา และจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น มีการจัดทำ SWOT และแผนการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา 1. โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือ 2. โครงการยกระดับการจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 3. โครงการการจัดการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรพุทธศักราช 2556 และพุทธศักราช 2562 4. โครงการการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ 5. โครงการการจัดการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมชุมชน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 6. โครงการยกระดับการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ 7. โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ กศน.ตำบลให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต 8. โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ 9. โครงการยกระดับการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยใช้นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน และนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง โดยมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตรเพื่อพัฒนาต่อไป มีการจัดทำหลักสูตรการศึกษาอาชีพ หลักสูตร1อำเภอ1อาชีพ การทำอิฐบล็อกประสาน หลักสูตรอาชีพระยะสั้น การทำสลัดโรลซีฟู้ด การทำขนมแซนด์วิช การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า การทอผ้าพื้นเมือง และทอเสื่อกก การสานหัวนึ่งข้าวจากไม้ไผ่ และการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ ช่างพื้นฐาน ช่างปูน และช่างเชื่อม 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน มีการส่งเสริมพัฒนาครู มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สร้างสื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามกรอบแนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและสติปัญญา 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมให้ครูนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน อาทิเช่น LINE Facebook เป็นต้น 1.5 การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษามีการจัดทำแผนนิเทศติดตาม และแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา ตามงานภารกิจ เพื่อนำผลนิเทศมาปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 1.6 การวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยชั้นเรียน เพื่อวิเคราะห์ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยนำการวิจัยชั้นเรียน เพื่อนำผลวิจัยมาแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานทั่วไป โดยได้ทำระบบควบคุมภายใน จัดทำแผนการใช้เงิน แผนบริหารความเสี่ยง และการจัดทำโครงการ โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามความสนใจที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.และได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามกรอบแนวทางการดำเนินงาน ทั้งระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ 2.3 การพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกภาคเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการนิเทศติดตามและประเมินผล โดยนำผลการประเมินที่ได้ไปปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ กำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานกศน.และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการนำโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ในการบริหารจัดการเรียนการสอน เช่น โปรแกรมทะเบียนนักศึกษา ITW51 โปรแกรม eBudget โปรแกรม eOffice โปรแกรม eSalary และระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการสำนักงานกศน. DMIS และระบบเชื่อมโยงความรู้ห้องสมุดประชาชน 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการส่งเสริมพัฒนาครูในด้านการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา ซึ่งครูทุกคนมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น แอปพลิเคชัน Facebook และ LINE เป็นต้น 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สถานศึกษามีการทำบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกับภาคีเครือข่ายผู้บริหารสถานศึกษาในอำเภอหนองสองห้อง และภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วม ทั้งภาครัฐและเอกชน มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง 4.2 การจัดระบบการใช้บริการในสถานศึกษา มีโครงการจัดประชุมอาสาสมัครกศน.โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน เครือข่าย และการจัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ เช่น บ้านหนังสือชุมชน โดยส่งเสริมให้กศน.ตำบลเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต 5. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมประชุมสัมมนาและประชุมเชิงปฏิบัติการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาพัฒนาตนเองและบุคลากรในสังกัด 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้เข้าร่วมอบรมศึกษาความรู้ที่ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง โดยนำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาพัฒนาตนเองและต่อยอดสู่ครูในองค์กร เช่น การประชุมการจัดทำแผนการลงทะเบียนเรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการพัฒนาทักษะวิชาการ 1. สภาพปัญหาของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำ เนื่องจากขาดการพัฒนาทักษะวิชาการ 1.2 ครูขาดทักษะการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะวิชาการ เพื่อให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 1.3 สถานศึกษาไม่มีรูปแบบ แนวทาง เครื่องมือ และกระบวนการนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 2. วิธีดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 สำรวจและศึกษาสภาพปัญหาการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2.2 ออกแบบแนวทางการพัฒนาทักษะวิชาการผู้เรียนรายบุคคล โดยการใช้ชุมชนแหล่งการเรียนรู้วิชาชีพ PLC โดยกำหนดการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยกลยุทธ์ CAONIE Model 2.3 ดำเนินโครงการพัฒนาทักษะวิชาการเรียนรู้ และพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้แนวใหม่ และจัดหาจัดทำสื่อการพัฒนาทักษะวิชาการผู้เรียน 2.4 ส่งเสริมการพัฒนาทักษะวิชาการผู้เรียนรายบุคคล และส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู 2.5 นิเทศติดตามการพัฒนาและจัดการเรียนรู้ 2.6 นำการนิเทศมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาปรับปรุง 2.7 ประเมินผลและรายงานผลการพัฒนาตามข้อตกลง 3. ผลลัพธ์ของการพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับที่เพิ่มขึ้นร้อยละ 3 ทั้งการสอบปลายภาคเรียน และการทดสอบระดับชาติ NNET และผู้เรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น 80% ของครูได้รับการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และการใช้เทคโนโลยีทางการเรียนการสอน โดยใช้ชุมชนแหล่งการเรียนรู้วิชาชีพ PLC และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น สถานศึกษามีคู่มือครูและคู่มือระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล 3.2 ผู้เรียนมีทักษะทางวิชาการ และนำไปใช้ในการพัฒนาตนเองให้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ตามค่าเป้าหมายและมาตรฐานการศึกษา ครูมีความรู้ความสามารถจากการพัฒนาตนเองตามความจำเป็น และความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้การจัดการเรียนรู้มีคุณภาพและบรรลุเป้าหมายของสถานศึกษา สถานศึกษามีการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 11 และในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองสองห้อง ได้วางแผนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนไว้ดังนี้ โครงการพัฒนาทักษะวิชาการนักศึกษากศน ระดับประถมศึกษา สำหรับกศนตำบล 6 แห่ง เป้าหมาย 192 คน ทำได้ 192 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการพัฒนาทักษะวิชาการนักศึกษากศน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สำหรับกศนตำบลทั้ง 12 แห่ง เป้าหมาย 360 คน ทำได้ 360 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการพัฒนาทักษะวิชาการนักศึกษากศน ระดับม.ปลาย สำหรับกศนทั้ง 12 แห่ง เป้าหมาย 420 ทำได้ 420 คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์นักศึกษากศน สำหรับกศนตำบลทั้ง 12 แห่ง เป้าหมาย 468 ทำได้ 468 คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ โครงการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ เป้าหมาย 100 คน ทำได้ 100 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เป้าหมาย 86 ทำได้ 86 คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการเกษตรปลอดภัยไร้สารเคมี เป้าหมาย 70 คน ทำได้ 70 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ